มาเข้าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เห็นใครบางคนนะ ใครบางคนตามหาน้าไหล เป็นวรรคเป็นเวรตามหาแล้วตามหาอีก พยายามทำ พยายามปั้นเรื่องปั้นราว พยายามปั้นคอนเทนต์เพื่อที่จะให้น้าไหลน่ะ ออกมา <laughs> เห็นผู้ใดผู้หนึ่ง มีใครคนใดคนหนึ่งนะ ตามหาจาละวัน ตามหา อุ้ยเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรค่ะ ตามหากันว่าซั่น เดี๋ยวก็ว่าไปเที่ยว เดี๋ยวก็ว่าไปบวช <laughs> เดากันไปต่างๆ นานานะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากน้าไหลไม่มีการไลฟ์สด ไม่มีความเคลื่อนไหวนะคะ อย่าเพิ่งลงนะ เพิ่งมาพี่ล้วนค่ะ พี่ล้วนวันเกิดพอดีเดอมื่นนี่ สติกเกอร์มาไหม <laughs> เพื่อจะให้เขาออกมาตอบไง ใช่คุณยายประภาส นะ อันอยากให้เขาออกมาตอบนะ สักหน่อยก็ว่าไปเที่ยว สักหน่อยก็ว่าไปต่างประเทศ สักหน่อยก็ว่าไปบวช สักหน่อยก็ถือศีลกินเจ ป้าก้อยไปเที่ยวต่างประเทศ ป้าก้อยไป แล้วน้าไหลไปไหม <laughs> มันนำหา คุณดูดี สวัสดีค่ะ พี่นาง สวัสดีจ้ะ นะ มันนำหาจ้าละวันจ้า พยายามทำคลิปแล้วทำคลิป อันบ่มี อันไม่มีคอนเทนต์ต่อไง น้าไหลเขาเงียบไง ขอบคุณค่ะ คุณทวีศักดิ์นะคะ บ่มีคอนเทนต์ต่อ จนได้ไปขุดหาอันคลิปเก่าๆ มาทำเป็นคอนเทนต์ค่ะ กูย่านกวนใส่แห่งจ้า ฟ้าวออกมาจ้า <laughs> มันหาคอนเทนต์ แม่นพี่เฟียน มันหาคอนเทนต์ไง ตอนนี้น่ะ พยายามบีบออกมา ล่าสุด ล่าสุดคืออะไร ล่าสุด หาว่า ไอ้น้านี่ ไอ้น้านี่ ไม่มีเงินเติมเน็ต <laughs> เบิ่งแม่ ดูมันสิ มันไปหาว่าเขา ว่าไอ้น้านี่ไม่มีเงินเติมเน็ต เลยไม่ได้มีการไลฟ์สด ว่าซั่นดิ โอ้ย กะซังไปหาเรื่องให้เขาได้เนาะ <laughs> ล่าสุดเลย <laughs> คันสมมุติว่า ไอ้น้าหายไปเป็นอาทิตย์นะ มึงตายคัก <laughs> มึงตายคักคัก <laughs> ใช่ คุณยายจันทร์ มันกำลังเก็บสเปรย์อยู่ <laughs> นะ เดี๋ยวมันโผล่ออกมา เดี๋ยว กระเจิง <laughs> ฮึ คุณยายประภาสถืกหวยลาวสี่ตัว ออกอีหยังคุณยายประภาส <coughs> พี่ล้วนหนูมา ซ่อมรถที่อุบลค่ะ เกิดอะไรขึ้นนอกสถานที่ นะ บ่มีคอนเทนต์ต่อแม่แมวไปอยู่ ไปเที่ยวมันก็ไม่อยากไลฟ์อ๋อ คืออันแม่ของอันไอ้น้านี่ไปเที่ยวแล้วไม่มีแอดมินอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่มีอารมณ์อยากจะไลฟ์ใช่ไหม อันนี้เข้าใจแหละ นะบัดทีนี้คนที่นำหาน่ะหาว่ามันไปบวชบ้าง หาว่าไปต่างประเทศบ้าง บัดทีนี้ ล่าสุดมาว่าบ่มีเงินเติมเน็ต ยั่วให้ไอ้น้าออกมา <laughs> มันบ่มีคอนเทนต์ต่อเด้สันบ่มีแนวสิต่อบ่มีแนวสิเว้าต่อไง นะไม่มีคอนเทนต์ต่อแล้วทีเนี้ยก็เลยยั่วให้ไอ้น้านี่ออกมา บ่มีจักบ่มีมีหรือไม่มีแปะหาเอาค้นคลิปเก่าๆออกมาโต้ตอบ <laughs> ไปค้นคลิปเก่าๆออกมาโต้ตอบแล้วค่ะตอนนี้ นะคะ ไม่มีคนเบรกเวลามาเลยอ๋อจ้ะ ค่ะ อ๋อ8789ใช่ไหม ดีใจด้วยค่ะคุณเยาวภาส ใช้เขาเป็นมวยซูมคุณดวงแขสวัสดีจ้านะคะ มาที่นี่เราก็ได้รู้กันแล้วเนาะเราก็ได้รู้กันแล้วว่า <laughs> อีเศษฝรั่งนี่ขาดไอ้น้าไม่ได้ <laughs> อีเศษฝรั่งนี่ขาดไอ้น้าไม่ได้นะจ๊ะ คอนเทนต์หลักของมันเลยนะจ๊ะเพราะว่า เล่นคอนเทนต์คนอื่นนะไม่ปังเหมือนเล่นไอ้น้าไง มันยังไปเล่นใช่ไหมเล่นเปรี้ยวจี๊ดบ่ ไปเล่นให้อย่าง เขาสวยกว่าเขาสาวกว่าบ่ มันก็เล่นทุกคนนั่นแหละอีนี่หากินกับทุกคนค่ะ อีนี่หากินกับทุกคน มันหากินกับมันหากินกับทุกคน มันหาคอนเทนต์ได้กับทุกคนนะอีนี่มันถึงมีเรื่องไม่มีเรื่องมันก็ปั้นให้เป็นเรื่องให้ได้มันก็ปั่นให้เป็นเรื่องให้ได้นะเอาไปสังเกตดูสิขนาดเขาอยู่ซื่อๆก็ยังไปหาเรื่องให้เรื่องเขาได้ไหม ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสมเพชรนะคะ อยากให้ไอ้น้าน่ะมาตอบเพิ่นอยากให้ไอ้น้ามาตอบ จะได้หลุดเข้าข้อ สิ จะระวังตัวเด้ออย่าเสียเหลี่ยมพวกมันเด้อใช่พี่รัศมีตอนนี้นะก็คือ มันก็เปิดหน้าท้าชนแล้วไงอีหยวกอ่ะ เปิดหน้าท้าชนเพราะอะไรเพราะว่ามันได้เปรียบไงศาลประทับรับฟ้องแล้วอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าไอ้น้ายังตอบโต้หรือยังพูดถึงถ้า เชื่อมโยงได้เงี้ยไอ้น้าก็เสียเปรียบใช่ไหม มันก็เลยต้องระวังตัวใช่ไหมวันนี้ทีนี้ พอแม่ของไอ้น้าไม่อยู่ไปเที่ยวอย่างเงี้ย มันก็คือมีความกังวลว่าอาจจะหลุดบ้างอะไรบ้าง ไม่มีคนเบรกอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ขึ้นไลฟ์ใช่ไหม ใช่ไหมพี่โรส มันก็เลยกลายเป็นใครบางคนก็ดิ้นตายค่ะ ดิ้นตาย เพราะว่าไอ้น้านี่มันหายไปไง <laughs> บ่มีคอนเทนต์ต่อ <laughs> จ้านะ ยาวไป ยาวไป อย่าเพิ่งลง 2 ชั่วโมงรวดเลย แม่นอยู่บ่พี่รัศมี ข่อยสิบ่คอแหบคอแห้งบ่ <laughs> เออ ไลฟ์ไม่พูดมันก็ไม่มีคอนเทนต์ต่อไง เหมือนล่อซื้อเขา ใช่ ใช่พี่อุ้ย นั่นแหละ <coughs> ใช่ คุณยายจันมันซุ่มแบบนี้อะดีแล้ว นะ เก็บสเปรย์ไว้ ออกมาฟาดเทื่อเดียว <laughs> อุ้ย ดันดันยอดไลค์ 1,000 ไลค์จ้า คนดู 1,000 กว่าคนนี่ ยอดไลค์คือ 900 สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีคนรักป่าค่ะ นายช่างไปไหนครับ นายช่างอยู่ไส <laughs> นายช่างซ่อมรถค่ะ คนรักป่า รถอันหกล้อมันสตาร์ทไม่ติดค่ะ ก็เลยกลับมาดูที่อุบลอีกทีหนึ่ง หนูมาอุบลสามรอบแล้ว <laughs> เที่ยวมาแต่อุบล <laughs> จ้า นะคะ เออ นายช่าง ช่าง คนรักป่าถามหานี่ <laughs>